มา
เริ่มแล้วครับเรามารับชมกันต่อครับ
มาเร็ว จริง มาเร็วมากนะ วันนี้ฮะ
โอ้ยเร็วจริงนะไม่มีอะไรเร็วไปกว่านี้แล้ว
อ่ะ ไหนดูสิฮะ เป็นไงฮะ เส้นทางการบินฮะ
โอ้ถือว่ากำลังดีเลยสำหรับการเริ่มต้นในแต่ละทีมด้วยไม่ห่างไกลจนเกินไป จุดลงบอกว่าไม่ได้แย่นะดูจากเกียวเกมเมอร์คลับก่อนนะว่าจะมีเวียดนามมาไหมหรือว่าจะเป็นฝั่งของมาเลเซียสักทีมหนึ่ง
อืม ครับผม
เอาครับแล้วไหลมา มีแอสซิตี้ที่อยู่ใกล้ๆครับ base camp โอ้มีเคจีหนึ่งทีมและแอสซิตี้ไม่เล่นครับแยกเป็น
อืม
สองสอง อาจจะมีฟารางขึ้นมาเฉียวๆครับแต่คิดว่ากำลังจะไปเจอกับ เอ็ม ดี เอช เร็วๆนี้
ฮะ
ไปแล้วลุ้นครับลุ้นให้ เอ็ม ดี เอช ครับโดนฟารางครับ โอ้แล้ว
ขอเขาเจอกันนะ
เจอครับยิงแล้วยิงแล้ว
เออเอาแล้วยิงกันแล้วฮะ
โอ้เท่ากับว่าต้นเกมเนี่ยบวกกันยากหน่อยก็จะเข้าทางกับ
มา
หลายๆทีมที่ต้องการเน้นวงไปจนถึงเฟสที่สี่ครับ
ใช่ฮะ แต่นี่เหมือนโอซาก้าจะแยกเล่นกับเพื่อนอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้ตามมายิงฮะ โดยนิวเคครับ ซ้ำได้ไหม รอซ้ำครับเรียบร้อยนะครับผม เป็นทางฝั่งของสเปดนะครับ โดนยิงฮะ
เอาครับ หรือว่ายังไปได้อยู่นะลงมาบ้านนี้วัดดวงเลยปืนยิ่งหายากๆอยู่ด้วยนะบ้านหลังแค่นี้
ครับผม ใช่ ครับผม
โอ้นี่คือช่วงเฟสต้นเกมแบบเต็มตัวเลยครับสำหรับหลายทีมที่กำลังฟาร์มกันอยู่และเข้าทางเลยสำหรับเคียวเกมเมอร์คลับที่ต้องการจะผ่านสองวงแรกไป
อืม
ผมเห็นใน minimap ล่าสุดที่เพิ่งจบไปจะเป็นทีมเฮฟวี่ หนึ่งคนตอนนี้กำลังมา scout แถว base camp ด้วย
ครับผม
เอาครับแล้วนะอ้าวและ เอ็ม ดีเอช
เอ๊ะเอ๊ะ
อยากต
เอ๊ะ เอ๊ะเห็นไหมนะ
ี
ทูแบดนะ ลองยิงเคาะดูโดนด้วยครับ แต่ว่าน่าจะแค่แย่ๆไปฮะ จะซ้ำป่ะ
ต้อง ต้องการแต้มนะ
อุ้ย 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 เอา เนโร เอา นี่ก็โดนเหมือนกันครับผม อ่ะ แลกกันไปทั้งคู่เลยนะฮะ ตอนนี้ทางฝั่ง เอ็ม ดี เอช ครับ ดูครับ ทูแบดพยายามจะซ้ำอยู่ครับตรงนี้ ตอนคลายยิงได้ไปอีกหนึ่งนะครับ ตรงนี้วอลมาพยายามจะเปิดอยู่ครับผม ฟารางเจ็บหนักมาก ไปโดน เอ็ม ดี เอช เคาะไล่คืนมาครับ ยังไงดีฮะ ยิงยัด
ใช่
ยัด ยัด ยัดเข้าไปได้เปล่า อู้ ได้วอลแตกมา แต่วอลใหม่มาครับ อ่ะ รอก่อน รอยิง น่าจะ น่าจะไปโดนแล้วมั้งฮะนะ
ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับซึ่งเหมาะกับการเล่นสแปมยิงเข้าไปแบบนี้แหละ
อุ้ยแต่ว่าเหมือนจะยังไม่ได้ดูหลังนะฮะ ว่ามีคนมาแล้วครับ ทูแบดครับ โดนเลยไหมฮะน่ะ ดอนคลายซ้ำครับ ทูแบดฮะ
น่าจะเป็นการซื้อเวลาของฟารางด้วยครับเพราะว่ามีหนึ่งคนเนี่ยไปยืนชุบวงอยู่ด้วยครับบริเวณขอบวงด้านขวาครับเจมบอลครับเพื่อนเขาบวกกันแต่ว่าตัวเองชิงชุบก่อนถือว่าเป็นแผนที่จะยอมยอมเสียไปก่อนไม่เป็นไรดึงกลับมาเอาอันดับกันก่อนครับ
อืม ครับผม นี่ไง อืม ใช่ฮะ
โอ้ย เอ็ม ดี เอช ยังไม่จบด้วยแล้วได้ไปอีกสาม elim โอ้แล้วคะแนนที่เขายิ่งจะเอาให้ได้อยู่กับการขึ้นอันดับที่หกครับ
ใช่ฮะ แล้วเป็นแบบนี้คืออันดับเนี่ยน่าจะเท่าๆกันและใกล้ๆกันเลยนะครับ เพราะได้มาสามนะครับ
ลุ้นทุกย่างก้าวจริงๆครับอยู่กับพวกเราสองคนกันก่อนนะ
ใช่ฮะ ครับผม
ลุ้นกันก่อนครับว่า เค โอ จี ในวันนี้เนี่ยจะจบลงที่อันดับที่เท่าไหร่ครับอย่างน้อยก็ลุ้นให้ไปอยู่หน้าแรกให้ได้ก่อน ลุ้นให้อยู่นานๆครับจะได้ตามเพื่อนไปที่อินโดกันแล้วมา
เอาแล้วเนโร อุ้ย ลงมาเจอ
อุ้ยลอสการ์ เอาครับ
โอ้ยยังไงฮะ
ได้เจสบูมาจากทางฟารางด้วยหลงมาเจอครับลงมาที่เบสแคมป์
ครับผม ใช่ฮะ ระวังนะตรงนี้ฮะ เนโรฮะจะยัดครับ โอ้โห ใจถึงฮะ แต่เพื่อนตามอยู่ครับตรงนี้ฮะรอหลังวอเหมือนจะยังไม่รู้ว่ามีคนเดินมาช้าครับผมนั่นแหละนิวเคครับได้ไปอีกหนึ่งครับ
ใช่มีลูกซองด้วยนะแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ยิงครับแล้วลงมาอ้าว
อืมทูแบดอ้าว
ลงมาปล่อยทีละแต้ม
โอ้ เอาแล้วฮะ เอ็กไซตี้ได้แต้มมาเพิ่มอีกนะครับผมจากโชว์ใหม่นะฮะ
ยังชุบเพื่อนไม่ได้นะสำหรับเอสตี้ครับฮอกอายเสียไปหนึ่งด้วยจากการไปปะทะมา
ครับผม
โอ้และ เอ็ม ดี เอช เดินไล่ไปที่เมืองท่าเรือโดยที่มี เคโอจี
ใช่เอ้ยเจอใช่บ้านนั่นโอเคโอจีฮะ
อ้าวแบบนี้ก็สวย
เอาแล้วโอ้โห
โอ้แล้วขับรถด้วยโฉบเฉี่ยว
อืมเควินนะ
เอาแล้วตัด เอ็ม ดี เอช อย่างนี้ยิ้มนะ
อืม นั่นสิฮะ มีสองเอเลมนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหรือเปล่าหรือเช็คครับเลือกได้เลือกได้เหมือนกันว่าจะไปไล่หรือจะเข้าวงไปรอโซนกันก่อน เอ้ยแล้วเมื่อมาจริง
มาแล้วนะ
เอามีโฉบเฉี่ยวครับเช็คเช็ค หาก่อนโอ้โหแล้วขับมาครับไนท์ตรงนี้ยกล้อมาแล้ว
เฮ้ยไหนระวังมีเนโรใกล้ๆนะครับ
ยกล้อมาแล้วแล้วลงก่อนเลยเอาไนท์ไปคนเดียว ทางข้างหน้ามันน่ากลัวครับไม่ไปด้วยแล้วกัน
เอ๊ได้ยินเสียงรถอยู่นะ แต่ว่า
เอ้ยเอ้ยเหมือนรู้เออไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
ย่องเบาครับไม่ได้ยิน
เนียนอยู่ครับ
เอเอะใจไหมเอะใจไหม
ไม่เอะใจฮะ
ป้อมยามตรงนี้เอะใจไหม
เอ็ม ดี เอส ดึงเพื่อนได้ครับ ตอนนี้
ถ้าปิด เอ็ม ดี เอช ได้ครับถือว่าจะเป็นของหวานของ เค โอ จี ในเกมนี้ด้วยเลย
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ห่างกันพอสมควรนะฮะ อย่าลืมว่าใกล้ๆนี่มีคนนะ
โอ้ยสามตีนะ
ใช่ฮะ
เอสไอตี้หนึ่งคนครับที่ทิ้งเอาไว้แล้วก็มีฟารางที่เป็นเศษทิ้งเอาไว้ด้วยกลายเป็นว่าตรงนี้เหลือแต่ตัวเศษ
ครับผม
โอ้โหหาเจอไหมเปิดโดรนด้วยครับ ยู เอ วี มาจากทางโอซาก้าครับคิดว่าน่าจะเจอทางด้านของสเปดด้วยที่ดักนั่งอยู่ข้างล่าง สแกนติดครับโอ้เจอทั้ง เอส ตี้ เจอทั้งเอ็มดี
เจอแล้ว
เอช เลยครับกลายเป็นว่าสปอร์ตครั้งเดียวครับเห็นหมดสาม้ตัว
ใช่ฮะ อู
เอาหน่อยครับตรงนี้เข้าไปแล้วครับนอกวงก็สู้ตายครับออสการ์ เจออยู่ครับวงยังไม่แรงแล้วเขาเจาะตัวเองครับไอ้วอลเผยขังตัวเองแล้วบอกเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เนี่ยเดินมาอันแน่
โอ้โห
มาอยากออกไม่ใช่เหรอ มานี่
เอาแล้วมีพลาดเล็กน้อยครับแต่ไม่เป็นไรตามเก็บได้ครับ
สวยครับ แต้มเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เอาละ
เคลียร์ไอ้วอลครับเคลียร์ได้ครับเกือบไปครับตรงนี้
รอดู
พี่ติดขัดแล้วตามหาฟารางครับกับทาง
ใช่ฮะ
เอ็ม ดี เอช แต่ว่า เอ็ม ดี เอช เองมูฟออกไปครับชิ่งไป โอ้โหแล้วเนียน
นี่เนียนมาก
ได้เหรอ
ก็ ก็คง คงไปสนใจ
ได้เหรอ
เอ็ม ดี เอช มากกว่าหรือเปล่าตอนนี้
เออยังไงก็ได้หนึ่งอีลิมก่อนครับไปครับ
อืม สเปดบอกว่า เอาไง เนียนไว้ก่อนแล้วกัน แต่เอ๊ะ
โอ้ยละ
นั่นใคร อ่า นั่นแหละครับผม นี่ไง คนมีประเด็นครับเรียบร้อยครับซ้ำไปครับ
เออ
เควินนะ
สี่ elim มาสำหรับ King of Gamer Club ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ครับผม
ถ้าจะกลับไปที่ base camp ครับ ก็จะไปเจอกับ เอ ซิตี้ ที่รอ set fight อยู่ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวต้องดูในส่วนปัจจัยเพิ่มอย่างวงที่จะไปจบในบริเวณไหนครับ หวังว่าจะไม่ไกลจาก เค โอ จี มากเกินไปครับ เพราะว่าตอนนี้นี่หลาย ๆ ประเทศเริ่มจะตั้งโซนครับ
โอ้โห
โอ้แล้วไม่ห่างมากนะ base camp ยังดีที่ตั้งขบวนเข้ามาพักวงต่อได้จนถึงเฟสสาม
ใช่ฮะ แต่ว่าข้างหน้านี่คนเพียบเลยนะฮะ เลือกที่ลงดีๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าจะลงครับ
เอาครับ ผมว่าโซนซ้ายเนี่ยจะมีการตีกันหนักมากเลย เพราะว่าตอนนี้แฟลตครับพอเข้าช่วงช่วงวงที่สามในวงต่อไปเนี่ย ก็เจอกับ Expand ที่เน้นต่อยตีด้วยรวมถึงด้านล่างครับ River Mouse เป็นเดวา
ครับผม
Heavy Exit ตรงนี้แย่งกันที่ปั๊มน้ำมันแน่ๆครับเดี๋ยวรอดูว่า
ใช่ฮะ
fight เนี่ยถ้าจบเร็วจะเป็นเรื่องที่ดี
แล้วมี V
เคลียร์ทางไปก่อน
มี วี จี เอ็ม อยู่ซ้ายล่างด้วย เมื่อกี้กำลังเข้ามาแล้วนะครับ ค่อยๆเคลื่อนที่มา
มีเกมมิ่งก็มาแล้วเปิดมาตรงนี้ก็
ใช่ฮะนี่ฮะ
ยู วี บินผ่านยังไม่เจอครับ เป็นทางเข้าที่สดใสอยู่สำหรับ First Rider Eclipse
ใช่ฮะ เดินหาของกันไปก่อนนะ ตอนนี้จริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าเขาได้ไล่ เอ็ม ดี เอส ต่อหรือเปล่านะ เค โอ จี เมื่อกี้ แต่กล้องไม่ได้จับแหละ
เอ่อน่าจะไม่ได้ไล่ต่อครับ เพราะว่าวงเนี่ยเลือกที่จะตบลงซ้ายล่างนะการที่จะขึ้นบนขวาแล้วอ้อมไปผมว่าจะเสีย
อืม
timing โดยเปล่าๆครับ
อ่ะ นี่สเปดมาเจอคนครับผม โอ้โห ขนาดนี้แล้ว มอบเถอะครับ
โอ้โห เลือดไม่พอด้วยนะครับ รวมถึงการเปิดกองไฟก็เหมือนจะเด้งเลือดไม่เยอะเท่าใน
ใช่ฮะ
patch ปัจจุบันตอนนี้
ครับผม
เจอ <laughs> เอ็ม พี ห้า เข้าไปอีก ขั้นสามลูกเข้าไปชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วนี่รถสุดสวยตรงนี้เฮ้ยหน้าหนาวนะเข้าตีมเข้าตีม
ใช่ฮะ ธีมคริสต์มาสไง เออ แต่ตรงนี้ฮะ
เออ
เดว่ากับ Expand ยังไงดีใกล้มาก
เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้แล้ว
เล็งมอง เอ๊ะ แต่แน่ ยังไง
ถ้าเปิด skill ใบ้ได้จากทาง X-Roy นะ ถ้าเปิดได้นะ แต่เปิดไม่ทันหรือเปล่าโดนไปโอ้โห
อ้าว เขารู้แล้วนะ มีคนดูให้อยู่ตรงนี้ครับ เกือบไปฮะ ไม่งั้นได้ชาร์จแน่ฮะไวรัส
เฮ้ยวีเกมมิ่งวีเกมมิ่ง
เฮ้ย วีเกมมิ่งตามมา โอ้โห นัวกันแล้วครับด้านในฮะ ทางฝั่งเดว่าผมจะโดนอยู่นะครับ ทางไวรัสกระโดดออกมาก่อนปีนมา กะหาคนติดวออยู่ตรงนี้ ยังไงดี ยิงข้างนอกก็มี ข้างในก็มี เรนครับ รีบย้ายมุมก่อนเลยครับ
อืมเป็นการเข้ามาแบบจงใจแจมเลยอ่ะเพราะว่าเสียงปืนดังปุ๊บวีเกมมิ่งเข้ามาเลยครับ
อืม ใช่ฮะ แต่ว่านี่มันจะนัวเกินไปหรือเปล่า เอ็กซ์รอยพยายามจะเคาะคนจากไกลๆตรงนั้นเหมือนจะเห็นว่ามีวอลโผล่ อ้าว นั่นน่ะเจอคน
ใช่ใช่
น่ะ แน่ ยิง ยิงอัดเข้าไปเลยฮะ
โอ้โห
แบมครับ นี่ก็ยิงไล่เหมือนกันฮะ
คือสถานการณ์นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีผลดีต่อ Expand นะครับเพราะว่าเขาล่นถอยออกไปข้ามถนนไปแล้ว
ครับผม
มีโอกาสที่จะเห็นทุกคนครับแล้วสามารถ jam fight ได้ด้วยการยิงเคาะเอาสบายๆรวมถึงตอนนี้เนี่ยเดวาโดนไล่ต้อนค่อนข้างหนักครับ ไปไปมาเนี่ยเดวาจะเสียซะเองหมดเลยด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทาง
นั่นสิฮะ
Expand กำลังจะอ้อมเข้ามาด้านข้างครับดักทางออกลงแม่น้ำพอดี
อุ๊ย ครับผม
ไปครับโอ้โหไล่ครับ
อ่ะนี่รู้แล้วนะว่าบ้านนี้มีคนนะของ
อุ้ยแล้วประกบ วีมิ่ง อัดเยอะครับเฮ้ยแล้วมีแฟลชครับค่อยๆมูฟมา เห็นแฟลชมาดักหลังบ้านครับโอ้เอ็กแพนถ้าจะหนีตอนนี้ก็ต้องคิดดีๆแล้วล่ะ
โอ้ ครับผม อ่ะเอ็ดยัดเข้าไปครับแต่ว่าเขาไม่โดนนะอาจจะเห็นว่าเอียงขวาไปทางบ้านนะครับผม
อืมเอาแล้ว
พอเป็นข่าวได้ฮะ
วิ่งทางไหนดีซ้ายสามสิบขวาห้าสิบ
โอ้โห เพียบ
เอ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
อ เอาแล้วไปทางไหนดี
มันตันอยู่ตรงบันไดครับไปไม่ได้ฮะตอนนี้
มุมยากมากครับข้ามถนนไปนี่ยังเจอ X-Pan X-Pan จะหนีหลังบ้านก็มีแฟลช ถ้าใช้รถฝ่าเข้าไปยังมี Exit รออยู่ที่ปั๊มน้ำมัน โอ้เรียกว่ากินกันเป็นทอดๆครับในวงสามนี่มหาภัยแน่นอน มาเป็นเวฟ โอ้โหแน่นเลยครับแถวนี้ แต่ตอนนี้ผมยังเป็นห่วงครับ King of Gamer Club จะผ่าน Exity เข้ามาที่ base camp ครับ ต้องผ่านด่านแรกก่อนรวมไปถึงนี่ครับ First Rider เองก็ลงมาเป็นประการที่สองด้วย
อืม
King of Gamer เลือกที่จะไป stadium แทนครับไปเจอกับเฮฟวี่ เฮฟวี่เองก็คิดช้าครับเล่นช้าเหมือนกันกลายเป็นว่าถ้าจะเข้าเหมือนกับเกมที่แล้วเลยคือต้องตีครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะแต่มินาวยิงเปิดตำแหน่งไปแล้วนะอยู่ที่ เค โอ จี นะครับว่าจะทำยังไงฮะเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วด้วย เศษเข้าทำครับตอนนี้ข้างในตรงกลางนี่ยังนัวกันอยู่ครับนอกๆนี่ก็
เอาครับ
มีตี้เศษลกรัวอยู่ครับรวมๆตัวกันนะนี่อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ หน้าโยกไปนิดนึงนะไม่เป็นไรแต่ว่าด้านในยังอึดกันอยู่ดูอยู่ได้อีกถึงเฟสที่สี่
ใช่ฮะ
แต่นี่โอ้ยมีคนหัวหลุดโอ้โหเอ็กเซล
แต่โอ้ Excel ใช่ฮะยิงบอยเทครับสวยครับ เรนมาอุ้ยวอฮะเหยียบไปฮะหลังก็มีหน้าก็มาฮะ
ใช่ครับ
ค่อยๆฮะวอดันครับ
นี่โดเลยครับบัฟโลครับยิงไปครับสำหรับเรน โอ้โหแล้ว timing เวียดนามซะด้วยครับเฟสสามและสี่ครับสายขอบวงสังเกตเลยครับแต่ละทีมของเวียดนามจะอยู่ขอบวงที่สามและสี่หมดเลย
อืม ครับผม
ในขณะที่ในวงยังมีทั้งอินโดนีเซียกับมาเลเซียครับ โอ้และเคียวเกมเมอร์เองก็อาศัย timing ตรงนี้ครับกาจะเนียนแล้วใช้รถทีมเข้ามานะหลังบ้านเฮฟ้วี่
โอ เห็นแล้วนั่นไง
หลังบ้านเฮฟวี่ตอนนี้หลังรั่วครับเข้ามาแล้วครับเคียวเกมเมอร์โอ้แต่ว่านายล่วงครับคารถโอ้โหดึงได้หรือเปล่าแล้วล่วงไปสองครับออสการ์เข้าสวยครับแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้โดนเขาโซนมาหมดครับ
เอ้า โอซาก้าด้วย
โอ้แล้วยิงยิงขยี้โอ้หมดครับ
โอ้หมดเลยนะ เค โอ จี ฮะ แต่ดูตรงนี้ตอนก่อนนะครับทางฝั่งเฮฟวี่ฮะดึงขึ้นมาได้ฮะ วอแตกครับแต่ว่ามีเซตรอบหนึ่งครับทางฝั่งของแบมครับรอยื้ออยู่นานมากเลยฮะ
โอ้โห
ไม่ได้จบสักทีดึงข้างในฮะดอนคลายยิงไปครับราจาร่วงครับเนโรโดนไปกับเซโนพีฮะ โอ้โห
ยิงไปครับยิงไป
ตกกระจายเกลื่อนเกลื่อนมากเสียงกระสุนดังทุกที่ฮะแต่ไม่มีคนตายครับ
ยิงไป โอ้ ดัง เออดังทุกที่ยิงเป็นร้อยครับ
อืม
ยิงเป็นร้อยคนไม่ตายสักทีมามา
อ่าสวยครับ
เอ็มดี เอช อ้าวได้โอกาสทำแต้มแต่ว่าเจอเซมนายครับตัวตึงสองบูย่าตรงนี้หันมาสะบัดมาโอ้แลกบัตรคนละคู่ไปแล้วล่วงครับ
อืม โอ้เซมนายออกเร็วครับได้อันดับสิบครับ แล้วคนที่ยิงได้เป็น เอ็ม ดี เอช ด้วยหรือเปล่านะน่าจะใช่นะ
สรุปเอ็ม ดี เอช ได้ไปอีลิมเดียวครับส่วนอีกสามตายวงครับเพราะว่าวงกัดพอ้ดี
โอ ครับผม
โอ้ยิงตั้งนานครับหนึ่งอีลิม
อ่ะมาเป็นเรนส์ครับได้ยิงซูมาครับดาวไปครับ
อืม แล้วไปต่อครับเอาแล้วเอ็กซิครับเอ็กแซกยิงเข้ามาต่อแล้ว เอ็ม ดี เอช ดีเข้ามาอ้าวเจอแฟด
โอ้มีชาร์จมาใช่โอ้โหลงกลางหัวแฟดเลยปะน่ะ ต้องระวังนะครับวอวอวอปิดไว้ครับตรงนี้อุ้ย
โอ้ย
damage มาช้าอู้นี่แหละโดน
ไป
eliminate ไปครับแต่ทางฝั่งของแฟลชครับยิงไปฮะอัดตัวเต็มที่เลยฮะ
อืมนะ
วอเซตวอเพียบนะข้างนอกมีคนอีกสองคนรอเป็นตี้เสริมนะผมบลัดดี้เก็บดาโคได้ครับแต่ว่า ไม่ได้น็อกนะครับผมได้แค่ดาวเฉยนะผม
ส่วนในวงอันนี้นะมีเฮฟวี่ครับดันบ้านเดวายูไนเต็ดเข้ามาแล้วด้วยเหมือนกันครับแล้วเป็นผู้ใดครับเก็บทางเรนไปได้
สวยครับ
แล้วได้มาอีกหนึ่ง elim ครับส่วนตรงนี้แอสซิตี้พยายามจะฝืนวงครับแต่เฟิร์สไรเดอร์เล่นเหลี่ยมป้อมปราการตรงนี้บอกเลยว่าตั๋วเที่ยวเดียวนะลงค่อนข้างยากแล้วดาโคยิง้ไปแล้วก็เก็บคาโฮโนไปตรงนี้ไปอีกหนึ่ง
โอ โอ้โห
เอาครับ
คนนี้โอ้โหคุ้มมากกดอือหือ
ยิง กดหัวโอ้ยเฉียว นิดนึงแล้วยิงจี้เข้าไปดาโคเก็บไปแล้วหนึ่ง elim ครับสอง eliminate จากทางเฟิร์สไรเดอร์อีกคลิปครับ
ครับผม โซซ่าอยากระเบิดลงไปครับน่าจะอยากยิงกดเอาไว้ก่อนนะไม่ให้เข้านะครับทางฝั่งของแฟลชก็ลำบากเลยฮะ
โอ้ อืม ใช่ครับ
ใกล้ๆตรงนั้นมันอะไรกันนะเฮฟวี่เหรอฮะเจอกับเดว่าฮะ
เป็น อ่าใช่ครับแล้วก็มีท้ายหมู่บ้านตรงนี้สะพานอีกฝั่งหนึ่งครับเป็น X เอ็น วี Gaming กับ X-Pan
อุ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหนัวจัดใส่เต็มโอ้โห ผู้ใดโดนครับดาวครับเอ็กซ์รอยออกครับผู้ใดไปเรียบร้อยแล้วครับทางฝั่งยานบินซ้ำครับแล้วก็มีชินมาอีกฮะอีกวันทานและบานพร้อมกันนะครับ
โอ้ย
ตรงนี้เป็นยานบินซ้ำได้ครับโอ้แต่นี่ฮะบัฟฟาโลครับแจมครับ
เฮ้ย
ขอแจมหน่อย
แจมหน่อยคนใสเนี่ยตรงนี้
ยิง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 เข้าไปยิงยิงเป็นคนแจมนะครับผมคนขอแจม
เออ
อ่ะนี่ฮะ
เอาไปไปตรงนี้เฮฟวี่เฮฟวี่เข้าวงครับแล้วตรงนี้เบลไปยิงเขาบ้ามาเอ็กซ์แพนโดนขยี้มาครับถึงแม้ว่าจะเกือบเคลียร์วีเกมมิ่งได้แต่นี่คือจุดเข้าสะพานครับจุดเดียวที่จะเข้าไป
สวยฮะ
วีดาวยังฉุบเพื่อนได้อี้ก
โอ ใช่ฮะดึงมาได้โอ้โหแก
โอ้โห
เป๊ะมากนะมินาวฮะ
ใช่ครับแล้วจุดโซนตรงนี้ครับกลายเป็นเวียดนามที่กินวงไปค่อนข้างเยอะครับแล้ววีเกมมิ่งจบไปอีกหนึ่งครับ
โอ้วีเกมมิ่งออกฮะ ใช่ฮะ
ลากมาต่อเฮฟวี่ตอนนี้ห้า elim เข้าไปแล้วแล้วอยู่ในวงครับในขณะที่แก๊งอื่นๆตรงนี้ X-Pan ก็ข้ามสะพานมาไปที่เรียบร้อยกำลังจะเคลียร์ขอบวงทุกทีมโดยมีเฮฟวี่เป็นตัวแจมในวงตรงปั๊มน้ำมัน
โอ้ตอนนี้ ชินโดนเก็บไปครับ
อืม
เอาละฮะ Expand อยู่กันครบเลยนะครับตอนนี้มีโดน play zone มาจาก บี โอ นะครับผมอ้อมใต้ล่างด้านนี้มาครับผม้
โอ ย
ข้างหน้าคนเยอะเหลือเกินเจอเปล่าไม่เจอครับยัง
เจอหน่อย
อ่าเจอปะเจอไหม นิดนึงอ่านั่นแหละเออเข้าไปอุ้ยอุ้ย
เจอ
ยังไงฮะนัวกันอยู่ข้างในฮะตรงนี้โอ้โหหลายตี้นัวหมดโอ้โหวอเพียบยังไงครับเนี่ย
หมดหมด ครับ
โอ้ ที่เมื่อกี้จากวัฟฟาโล่ฮะใช่ฮะราฟเก็บซ้ำน่าจะเป็นทางฝั่งของเรนส์นะครับผมตอนนี้ซัดกันแหลกครับ
triple kill ขอบวง
เดินเข้ามาฮะใช่ฮะมาดูไวรัสครับจะซ้ำนะแต่โดนยิงหลังเอามายังไงเดว่าออกอันดับเจ็ดเลยครับตอนนี้เฟรม
เออ
อ่ะอู้แฟดออกครับตอนนี้
เออ พยายามเข้าพยายามเข้า
เออ
เออเอาเลยครับ เอ็กแพนยิงโอ้โหนี่คือทีมที่เหลี่ยมเข้าวงมาแบบเนียนๆนะครับฝ่าฟันกัดฟันทนมาแต่มีหนึ่งอีลิมครับตอนนี้ลากมา
อือหือ
top ห้าแล้ว
ใช่ฮะโอ้โห
เผลอๆจะมา Booyah ด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
จริงเนียนมากเลยฮะ
โอ้พื้นที่มาโดนบีบแล้วตรงกลางครับไอเสาแท่งนี้ใครจะได้ไป
ครับผม โอ้แล้วบ้านนี้เฮฟวี่กันสองคนแต่เฟิร์สไรเดอร์ไม่กล้าเข้านะครับ
โอ้ยแล้วยิงครับไอเอ็กแพนทำดีกว่านะตอนนี้โซนพื้นที่ดีครับ
นั่นสิ แต่ wall ที่แตกนี่จบเลยนะตอนนี้โอ้
อ้าว
นั่นแหละด้านบนมีเฮฟวี่อยู่ครับขอบรายิงสอยไปครับโซซ่าพยายามจะซ้ำจากจังหวะนี้เซฟตี้ออกเลยครับอันดับห้านะครับผมตอนนี้โซซ่าอ้อมวงมา
อื ม เอาครับ
อยู่เนปจูนฮะอยู่ตรงนี้เห็นคนวิ่งผ่านหน้าแล้วตัดมาได้สวยครับผมเป็นทางฝั่งโซซ่าที่โดนไปแล้วเรียบ้ร้อยเฟิร์สไรเดอร์ออกอันดับสี่ครับผมแล้วเนปจูนเดินชาร์จหน้าต่อเอาไงดีมีในบ้านอยู่สองคนเป็นทางฝั่งของเฮฟวี่พยายามจะวิ่งเข้ามาตามไล่อยู่เนปจูนเปิด
โอ
wall มาก่อนรอจังหวะมันจะไม่ได้เอ็กเซลครับโคโนมาครับจังหวะนี้ทอมเอ็กทีครับเก็บเนปจูนไปได้ฮะรอชาร์จซ้ำแล้วยังไงเอ็กแซก
ใช่
โอ้โหนัวกันอยู่ข้าง wall ตรงนี้เฮฟวี่ออกอันดับสามครับโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไงกันแน่คนเต็ม wall ก็เต็มยิงกันนวลไปหมดเอ็กซ์รอยซ้ำได้ครับผมเอ็กเซลซ้ำได้แต่มันเป็นเพโซนนะ
เฮ้ย
เอ็กซ์รอยฮะโอ้โหซ้ำได้อีกแล้ว